สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพบกับผม Yut Journey นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพร้อมกับเจ้า Yamaha All New NMAX หนึ่งห้าห้า นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้อง NMAX เนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมาแล้ว หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับเรื่องรถของเรานะฮะไม่ใช่ลูกปกติแล้วนะ ก็เป็นลูก หกสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็หนึ่งร้อยหกสิบหกซีซีนะ เดี๋ยวเรามาเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ น้ำมันขึ้นราคาปะเนี่ย โซฮอเก้าห้า ฟิว กดไม่ติดอีกละ ตอนนี้เราก็มาถึงถนน พระรามสามแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วแถวนี้ สภาพถนนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลบหลุมเอาแล้วกัน แต่โช้คหน้าโอเคอยู่ฮะโช้คหน้าหลังจากที่ไป set up มาแล้ว ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะฮะไม่ย้วยครับ มีแต่โช้คหลังนี่แหละ ย้วยมากๆเลยเวลาเขาโค้ง โอเค ระวัง scooter นะโอ้วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมีห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ปะเนี่ย เป็น scooter ไฟฟ้าใช่ไหม โอ้แจ่มว่ะ วิ่งอย่างไวเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ แยกอโศกมนตรีนะฮะ โห ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกานะวันนี้วันเสาร์นะครับแถวนี้ก็เงียบเหงาเนาะ ไม่อย่างว่าแหละนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คนน้อยลงนะฮะเพราะว่าน่าจะ work from home กันเยอะเหมือนกันแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย อันนี้ก็โควิดระบาดนะยังไงก็ ระมัดระวัง ตัวกันแล้วกันนะครับผม อย่างผมเองเนี่ยผมก็ต้องใส่แบบ ทั้งผ้าปิดจมูกทั้งโม่งอ่ะแทบหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> ใส่หมวกเต็มใบหน่อยโอเคก็ยังแบบช่วยได้เยอะอยู่ ก็วันนี้นะก็ถือว่าเรามาขี่รถเล่นในเมืองกันนะฮะหลังจากที่แบบโห หยุดมาหลายวันก็อยู่แต่บ้านอ่ะแบบบางทีอยู่แต่บ้านมันก็แบบอึดอัดอ่ะ พออึดอัดเสร็จปุ๊บมัน บอกตรงว่า ความคิดในหัวสมองนี่มันมันคิดอะไรไม่ออกเลยครับ เขาเรียกสมองตันนะฮะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยอ่ะบอกตรง <laughs> อย่างน้อยได้ขี่ออกมานี่ยังได้เห็นนู่นเห็นนี่ยังคิดคอนเทนต์ออกนะครับว่าจะทำอะไรต่อไป ต่อทับเกี่ยวละ ซึ่งแถวนี้นะจริงๆนะถ้าเป็นแบบช่วงเวลา ชั่วโมงปกตินะฮะแบบ คนจะเยอะมากๆแล้วก็รถก็ติดด้วยนะฮะถนนถนนเส้นนี้ โอ้เขียวพอดีเลยโอ้เขียวยาวๆ <laughs> โอ้ หวังว่าจะไปทันเขียวของแยกพระรามเก้านะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ระวังโดดเนินครับโอ้จุ๋ม โอเค โอ้โหไม่ทัน แสดงว่ามันเขียวมานานแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ เราอยู่แยกพระรามเก้านะครับ ถ้า เลี้ยวซ้ายจะไป อนุสาวรีย์ชัยนะแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปนู่นชลบุรีได้มั้ง ถ้าตรงไปก็จะไปนั่นรัชดา รัชดาภิเษก เวลามาแถวนี้เวลาติดไฟแดงก็ติดนานนานติดทีที่ร้อยกว่าวินาทีเท่านั้นเลย ครับ โอ้ เมื่อกี้ก็ร้อยวินาทีมาแยกอสมทนะครับท่านผู้ชม ก็อีกร้อยวินาทีอีกแล้ว <laughs> เนี่ย ผ่าไฟแดงนะ วินมอเตอร์ไซค์ทำบ่อยแล้วเกิน นู่นนะโอ้โห คนเรา ไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยนะ อืม ถนน แทบแทบหลบแบบฝาท่อนี่ลำบากมากเลย อ๋อ ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายได้นะครับ คือ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหหลุม หลุมโคตรเยอะเลยไม่รู้จะหลบยังไงละ ระวังรถออกมาจากทางด้านขวานะฮะท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห หลบไงวะเนี่ยโอ้โหไปเลยรูดรูด คืออะไรวะเนี่ย ทำไมย้อนสอน โอ้ ไม่ดีไม่ดีทำนิสัยไม่ดีนะฮะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเอ้ย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับประชาชนนะ ดูนะอัตราเร่ง โอ้ยขึ้นมันเลย <laughs> เฮ้ยนี่รถอะไรอ่ะเฮ้ยก็สวยดีอ่ะเท่ดีอ่ะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ อ๋อรีเจนเอ้ยรีเจนเท่ดีว่ะใส่แหลกหลังด้วย โอ้ย <laughs> เทสช่วงล่างเหรอ โอ้โห โอ้โห ดูครับ ดูเขาปะถนนกัน โอ้โห โคตรแบบ เอาหัวสมองส่วนไหนคิดในการปะถนนแบบว่าได้ทุเรศมากเลยนะฮะแถวนี้ สักแต่จะทำให้มันจบๆใช่ไหม ปะถนนเนี่ย น่ากลัวถ้าขับตอนกลางคืนมองไม่เห็นทำไงวะเนี่ย โอเคครับเราก็มาถึง อาร์ เอฟ อาร์ เอส แล้วนะฮะ ฮ่าฮ่า โอเคงั้นเดี๋ยว ขอตัวเอารถของเราไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ